ผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะที่ฉันบอกแล้วนะคะว่าภาพในแกลเลอรี่เนี่ยภาพที่ขายได้ภาพแรกนะคะ เป็นภาพใครไปไม่ได้เลย เบื้องหลังงามๆห่วงยางล้วนๆพุงของพี่ตากล้องท่านนี้เองสวัสดีค่ะ เฮ้ยตัวจริงแบบไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้ประจบด้วยตัวจริงหล่อกว่าในรูป สามสิบ เท่า
อ๋อขอบคุณครับผม
คุณดูดีมากด้วยแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ทำไมถือกีตาร์ด้วยคะ
เดี๋ยวจะมีโชว์ปาล์มกับมั่มเป็นความลับนิดนึงเพราะช่วงผมเลยเป็นช่วงแบบเซอร์ไพรส์ ออกมาแป๊บเดียวแล้วไปเลย
คือพี่บอกแค่นี้ก็หมดเซอร์ไพรส์แล้วแหละ แล้วถามไม่เนี่ยโกรธหนูนะพี่นี่พี่ยืนแล้วใช่ไหม
อ๋อยืนเลยครับผมโอ้โห
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคน พิเศษที่ฉัน นั้นรอ มานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ